ผัวเลย
ได้แฟนมานี่เดี๋ยวไอเล็บสอนสเต็ปมา
โอ้ยช่วยด้วยใครอ่ะ
นี่ สลอด
ป้า
524ครับ
ป้า
เอ้ยป้าไม่คุยกับลูกเลยเห็นไหมนะ
น้องอ่ะใครน่ะหนูก็แค่คิดถึงไม่รู้จะรู้หรือเปล่า
เป๊ะอุ้ย ปะเป๊กค่ะเจเจเราไว้ปะเป๊ก
ป้าไม่เอาลูกแล้วป้า
ไอพี่วิ่งไอพี่วิ่ง
อย่าปะอย่า
ได้
1461ค่ะ ได้อะไรคะ
เข้ามาอาจจะเจอก็ได้
ได้ยินเสียงอาฮิรุแล้วแบบหงุดหงิดหูว่ะ
เอากี่แก้วครับ
ผมนั่งก่อนนะได้ข่าว
เอาสองแก้วเลยใช่ไหมคะพี่
เอาแก้วหนึ่งค่ะ1461ค่ะ เลขอะไรคะเท่าไหร่เอ่ย
หนูเลข524ครับ500 บาทครับ524 500 บาทครับ ขอบคุณครับพี่ โอ้แล้วพี่หนูตายอ่ะ
เอ้า
กดลุกออกจากเก้าอี้ก่อนครับ
ขอบคุณครับ
จอนทิพย์
หมอนี่แหละ
จอนทิพย์
หนูเป็นหมอเองนี่แหละ
เรียบร้อย
อ้าวเหรอเรื่องจอนทิพย์
แกแข็งใจไหม
อันนี้เอากลับโรงพยาบาลเลยครับเนี่ยตีกัน
ชุบเลยค่ะ
พ่อลูกเขาแกล้งกัน
ชุบได้เลยครับชุบได้เลย
ผมเจอกันอีกแล้วนะครับเนี่ย
ได้เลยครับ มันเป็นเหตุการณ์ปกติครับคุณหมออันนี้คือการแสดงความรักของพ่อหนู
ครับผม
มันคือการแสดงความรักแบบปกติครับ
กระเป๋าหนึ่ง
สามคนเลยครับสามคนเลย
อย่าให้คุณหมอเอาหนูออกจากวงนะ
15เลยนะ
ตรงนี้เดี๋ยวร้านหาย
8 8 2 6 8 3 24
ตรงนี้หมอ
พี่หมอ
ต้องจบตรงนี้
พี่หมอย่าเอาเงินหนูไปเดี๋ยวร้านหาย
หนูจ่ายแล้วครับหนูจ่ายแล้ว3คนชุบป๊าป๊าด้วยครับ
พี่ชายแข็งใจไหมนะ
ขอบคุณค่ะพี่หมอ
ป๊าปี
คุณหมอเพิ่งชุบก็ได้แป๊บนึง
ตอนนั้นไข่อ่ะ
หนูแค่อยากจะพูดเฉยๆว่าคิดถึงนะ
เราเหรอ
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
ป๊าป๊าบ๊อบ
ดีๆนั่นบ๊อบเหรอ
ใช่
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
หนูคิดถึงป๊าป๊ามากๆเลยนะ
ใช่หนูคิดถึงวิเขาฟื้นแล้ว
ฉันไม่ให้รักเธอคงไม่ได้ จากนี้ ไป แม้เราไม่ได้อยู่ด้วย และ อะไรนะ
พ่อแกเหรอ
ใช่พ่อ
พ่อเรา ไหว้ไหว้ทุกคนไหว้
พ่อแกชื่ออะไรสวัสดีครับ
ชื่อบ๊อบ
บ๊อบบี้ขยี้ใจบ๊อบบี้ขยี้ใจ
ไม่ได้เสียงลำเลยวะ
ก็เหมือนน่ะเหมือนหล่อ
หนูชื่อแฟนนะฮะ
มียาดีเอ็กไหมขอยา
ก็พอตัวครับก็พอตัว
เหมือนหล่อศัลยกรรมอ่ะ
ก็พอตัวครับ
มียาไหม
ไหมคะ
แต่ทิ้งลูกอ่ะ เราทิ้งลูกอ่ะ
เขาต้องไปเพราะว่าเขาเป็นห่วงหนูไงเหมือนลุงร้องไม่เลี้ยงหนูสักบาท
แป๊บนึงนะ
กาแฟไหม
ไม่เลี้ยงอะไรมีแต่ลุงเนี่ยที่เลี้ยงหนู
โอ้โหเพิ่งจะเข้ามาวันนี้
ป๊าป๊าเรียกอะไรหนูจะเอากาแฟให้ป๊าป๊า
อยากรู้ว่าทำไมเมื่อวาน
ไม่เป็นไรครับเต็มหลอดครับ
พี่ชาย
ไอ้ป๊าป๊าเก็บไว้อะไปดื่ม
ไม่เอาเดี๋ยวโดนปล้น
ไม่เป็นโดน
ไม่ชอบหน้านี้เลยอ่ะไม่หล่อตึงเทพ
เอาไม่
ที่ใจเราสั่นเป็นเพราะกาแฟหรือเป็นเพราะแกฟะ
ว่าป๊าไม่หล่อเหมือนเดิมนะ
เอาไม่ตีซิกซิกอยู่เหรอ
ตี
เมื่อกี้ยังโทรหาซิกซิกอยู่เลย
ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
เขาบอกว่าบ๊อบก็ไม่เท่าไหร่
กว่า
เฮ้ย
แกเดี๋ยวฉันบริการนวดให้พ่อแกละกัน
มีคนน่ารักปะ
กาแฟไหมคะ
เอาเดี๋ยวหนูแฟนหนูนวดให้
กาแฟไหมคะ
ปกติ
มีไร
ปกติมันต้องแบบว่าปกติมันต้องแบบแถวนี้มีที่อะไรปะแต่กูแบบแถวนี้มีคนน่ารักปะแต่กูมาฉีกไงมาฉีกไง
กาแฟครับกาแฟครับกาแฟครับ
ไอ้บ๊อบขอ2,000ไอ้บ๊อบ
เอาเล็กกลางใหญ่ดีคะ
เอากลางครับกลางกลาง
1,000ค่ะเลข740ค่ะ
1,000เหรอครับ
ค่ะ
1,000ครับ
เอาเมื่อวานมีคนหลอกผม2,500
ฮะใครอ่ะเกินไป
อย่าให้รู้อย่าให้รู้แค่นั้นแหละ
คนนี้เพื่อนฉันนะเนี่ยคนนี้เพื่อนฉันชื่อบี
หรอ
สวัสดีบีโอ้ย
เลขอะไรคะ
ป้าแสดงความรักกับหนูใช่ไหมล่ะหนูรู้ว่าป้าก็คิดถึงหนูหนูก็คิดถึงป้าเหมือนกันหนูก็ไม่รู้ว่าป้าจะรู้หรือเปล่านะ
พี่บ๊อบไปนั่งก่อนพี่บ๊อบไปนั่งก่อน
2ครับ
ป้ารู้เปล่ามีผู้ชายมาบอกชอบหนูด้วย
ครับ
ไม่ใช่หนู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 
อยู่เสาร์อาทิตย์อยู่เสาร์อาทิตย์
ป๊าหนูคิดถึงป๊าป๊านะหนูคิดถึงป๊าป๊ามากๆด้วยถ้าป๊าป๊าไม่อยากให้หนูกลับไปหนูจะหายไปจากเมืองแล้วนะ
ก็บอกให้อยากให้รับกลับมาก็ไปหาบ้านแกงไม่ได้ก่อน
อ่ะป๊าบอกตอนไหนอ่ะ
บอกฉัน
เอาเจ๊ไม่เห็นบอกพี่เลย
เออทำไมไม่บอก
โอ้ใช่สิ
มันพูดได้เหรอป้าบอกนอกประเทศมันพูดได้เหรอ
เลยยังเลยยังเลยยัง
ไม่รวย
ใช่สิน้องพี่มันไม่สำคัญแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เราก็สำคัญเหมือนกันแหละป้ามันจะไปเนี่ยมันเศร้าจนมันจะไปแล้วป้า
ขอเงินหน่อย
ป๊าน้องพี่จะไปแล้วนะ
ซื้ออะไรมา
ไปไหน
พี่จะทำพินัยกรรมแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันเศร้า
เศร้าอะไร
เศร้าไม่มีป๊า
ก็บอกว่าอยากได้กลับก็บอกไอ้นี่ไงไปหาบ้านแก๊งไม่ได้
พี่ไม่เอาอะไรแล้วน้องเมย์เป็นเจ้าของร้านกาแฟต้องร้านกาแฟไม่ได้เหรอ
หนูเห็นพี่เหรอพี่เอเขาบอกว่าเขาโดนจะโดนเรียกไปสาวเอ้ยไป JK อ่ะ
เล่นร้องได้แต่เอ็มเล็กอะ
ก็ให้เขาไป
เมื่อไหร่หนูจะมีบ้าน
แล้วปะปิ๊บแบบตีเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ได้ฝึกเลย
ก็เรื่อยๆครับ
แต่ถ้าสมมติว่าหนูไปอยู่บ้านหนูไปอยู่แก๊งอื่นหนูก็มีบ้านแก๊งแล้วอะดิ
สันอะไรเพลงอะไรนะสันนิบาต
แล้วถ้าหนูไปอยู่แก๊งอื่นป้าจะมารับหนูปะล่ะ
โอ้
อะไรนะ
เอาเมื่อไหร่ป๊าจะกลับหน้าเดิมอ่ะ
ฟังเพลงอาจจะ
ก็ถ้าไปอยู่แก๊งอื่นแล้วมีบ้าน แต่ขอเป็นในนามพฤษภานะ
โอ้ไม่ป้าหรอกหนูก็อยู่เนี่ยแหละ
ป๊าไม่ทำไมอะไรโดนใจให้ป๊าทำเป็นแบบเนี้ยทำหน้าเนี้ย
หล่อปะล่ะ
ไม่อะหนูชอบแบบเดิมมากกว่าโหลดที่
มันดูเด็กไปอ่ะป๊าป๊า
ใช่
เหมือนป๊าฉีดโบท็อกมา เออป๊าป๊าไม่เอานะป๊าฉีดโบท็อกมาใช่ไหม
ใช่ถ้าดูเด็กหลบกัน
อีก2 เดือนโบท็อกมันก็ละลายแล้ว
ใช่ป้าไม่รู้หรอกว่าหนูเข้มแข็งมากขนาดไหน
น้องคิดถึงป๊าป๊ามากมาก
ใช่หนูว่าคิดถึง
ก็บอกว่าไงบอกว่า หาบ้านมายังไงก็ได้ในวิธีใดก็มีเลยแต่เป็นในนามพฤษภานะตั้งแก๊งนะ
เออได้หนูจะพยายามนะป้า
วันนี้หนูเลี้ยงลูกพี่เอ็กซ์ด้วย นั่นชื่อซาบอม
ใช่อะ
ชาลอตชาลอต
ใช่เลย
ใช่ใช่
โอ้ถ่ายรูปไม่ได้ดิหนูลืมบอก
ใครนะ ผมสีไหน
เนี่ยนี่ไงเหลืองเนี่ยลูกลองเอ็ก
ไอ้ยอ
ใช่ชื่อซาลอต
ใช่อ่ะ
ใช่อยู่ที่ชายเหรอท
ไม่รู้จักเลยลองเอ็กซ์มีลูกด้วยเหรอ
มี
นี่ไงชื่อซาลอต
ผมมองแวบเดียวหนูรู้เลย
ำป้าไม่เคยมาหาหนูเลยหนูเช้าใจมู่เลย
โอ้ไม่มาหาไม่เป็นไรหรอกดีกว่าเขาทิ้งนะ
จริง ชาบอม
เข้าใจไหมดีกว่าเขาทิ้ง เข้าใจเปล่า
จริงชาบอม
ป้าพี่ไปดูเร็ว
ไม่เป็นไรหรอกเขาซึนเขารักแหละแต่เขาไม่ยอมพูด
ใช่พ่อเราน่ารัก
ได้ปากแขนโน้น
ไม่รู้อย่างอื่นแข็งด้วยหรือเปล่าหมายถึงหัวแข็ง
หมายถึงใจอะใจแข็ง
ใจแข็งด้วยไม่ใช่แค่ปาก
ใช่ครับ
หัวก็แข็ง มีอะไรแข็งอีกไหมนอกนั้นไม่มีแล้วแหละ
มีอะไรแข็งอีกไหม
หมดแล้ว มีหัวแข็งปากแข็งใจแข็ง
ตาแข็งตาแข็ง
ตาแข็งนี่น่าจะไม่ได้นอน
แต่เจกับพีเจกับพีสมองนิ่ม
อ๋อใช่ป้าปกติ
ใช่
ให้หนูนิ่มมาดีแล้วหนูอยากนุ่มนิ่มบ้าง ตั้งแต่ไม่มีป้าอยู่ป้ารู้ไหมโอ้เพลงนี้แม่งโคตรเศร้าเลยว่ะ
ไม่รู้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 
มีคนมาจีบหนูเต็มเลยป้าป้าอดได้ตังค์แล้ว
ใช่หรอ
เสาร์อาทิตย์ด้วยมีเสาร์อาทิตย์มาบอกชอบหนูด้วย
ใช่หรอ
ใช่พี่ทูบอก
ใช่ มาบอกชอบเต็มเนี่ยเต็มหน้าทุกคนเลย ทุกคนก็ฟังอยู่
อ๋อแต่ป้าหนูมีเรื่องจะเมา ลุงจุกอ่ะ
เอาไปคีย์บอร์ดได้ไหม
มากอ่ะ
ป้าอย่าไปฟังมันมันโกหก
เขาแบบร้องเพลงเจเจเจด้วยอ่ะ
เพลงอะไรนะ
เจงจีบเจเจด้วยอ่ะ
เพลงจีบเหรอ
เออที่เป็นเพลง
ป้า ป้าอย่าไปเชื่อป้าอย่าไปเชื่อมัน หนูจะบอกว่าลุงจุกเจอหน้าหนูเขากระทืบหนูไม่เอาอะไรเลยไอพีมันก็ชงอยู่นั่นน่ะกับลุงสมชายอ่ะหนูไม่เข้าใจอ่ะคือคนโดนกระทืบมันต้องรู้สึกทัดใจขนาดนั้นเลยเหรอ ไอพี ฟังเพลงนี้แล้วคิดถึงพ่อแล้วเนาะ ฉันเห็นเต็มต๊อกเลยอ่ะ เพลงนี้เลย
เรายังมีพ่ออยู่ก็คงจะดีสนะ
ใช่
ลุงจวน
ลุงจวนสวัสดีครับ
ลง
เอ็งทำอะไรเนี่ย
ลุงจวนบอกชอบหนูอีกคนหรือเปล่า
เอากาแฟครึ่งแก้ว
ได้จ้า
ไอ้วะเนี่ย
แล้วกาแฟแบบไม่ นี่อ่ะ
ป้าจะกินไหมเอากาแฟให้เอาเปล่า ไอพีเอาแก้วใหญ่ให้ป้าสองแก้วไม่ต้องเก็บตังค์
ไม่แล้ว
เจนี่ใครเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะ
ซาลอดเนี่ย
ไม่ใช่เนี่ย
แล้วแต่ฉันจะจำไม่ได้
หัวเหลืองเนี่ย
ซาลอดนะ
อ๋อ ซาลอด
แต่เถอะแล้วแต่เธอจวน
ตอนป้าโดนกระทืบอยู่ป้ากินกาแฟจะได้ไม่ต้องนอนเนี่ยนอนมันเสียเวลา เวลาป้าแบบว่าต้องไปอุ้มคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็ยกกาแฟกินสองทีแล้วก็ซื้อสเปรย์อาบน้ำป้าก็ไม่ต้องแบบ
แต่ตอนนี้จะตายแล้วหนูป้าอยากได้อาหารมากกว่าอีกตอนเนี้ย
ป้าเป่าอะไร
274ครับ โอ้
หนูคิดถึงป๊าป๊าเสมอ
คืนเดี๋ยวโดนปล้น
คืนมาทำไมป๊าไม่โดนปล้นหรอกไปแค่ไปรถสิ
โดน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 
813 813
เอาไปเอาไป
เนี่ยรูปนี่ไง
แก้วเดียวพอ
ไหนกินแล้วมันเพิ่มอะไรอ่ะ
ที่ได้อะไรอ่ะ
ตัวนี้กลายเป็นแหล่งชุมชนซะแล้ว
ก็ดีนะนี่
หนูคืนทุนแล้ว ตอนแรกหนูซื้อร้านนี้มา2 ล้านของหนูล้านหนึ่งแล้วก็ของอีพีล้านหนึ่งหนูเสียตังค์ไป200,000วันเดียวหนูคืนทุนเลย
ใช่มันคืนทุนแล้ว ตอนนี้ก็เลยเอามาเปิดไว้เป็นแบบ communication
ไม่มันเท่าไหร่นะหมดกับร้านนี้ไปเท่าไหร่นะ2 ล้านเหรอ
คนละแสนครับ
เฮ้ย
แกเดี๋ยวฉันจะไปแล้วนะ
เฮ้ยไปไหนแฟน
เฮ้ยแฟนมาหาพ่อเราก่อนมาหวัดดีพ่อเราก่อน
กาแฟที่เพิ่มหลอด
ฉันว่าดีแล้ว
ไม่มีกาแฟอะไรเพิ่มหรอ
แฟน
ป้านี่คือแฟนครับป้า
มีชื่อแฟน
เป็นแฟนเขากำลังจีบลุงสมอยู่
อ๋อกระโดดทีหนึ่งครับ
ไปคิดถึงป๊าป๊า
ถูกว่าบอ
ใช่ครับกระโดดทีหนึ่ง
นี่หนูคิดถึง
กาแฟแก้วเท่าไหร่
กระโดดไปนู่นเลย
กาแฟแก้วละ3,000
เออไปนอนเตียงดีกว่า
แล้วตอนนี้ป้าตีกับใครอยู่อ่ะ
ซิกซิกครับ
อ้าว
ซิกตี้ซิกอย่า
แล้วโอเคอ่ะ
โอเคหยุดไว้ก่อนเนี่ย
แล้วกาแฟมันเสกได้เหรอ
นี่พี่พีพีเป็นเจ้าของร้านกาแฟ
แล้วกาแฟมาจากไหนอ่ะผลิตเอง
มาจากพี่พีนี่ไง
หนูก็ต้องซื้อมันมาเหมือนกันแล้วหนูก็เอามาขาย
ใช่
แล้วพี่บ๊อบเป็นป๊าป๊าของ JJ กับPP เหรอฮะ
ไม่ใช่ฮะ
อ้าวแกแล้วแกจะไปบอกว่าเขาเป็นป๊าป๊าของแกได้ยังไง
ก็บอกแล้วว่าเขาตัดแล้วไง
ใช่แต่ว่า
เหมือนอีฟอะรู้จักเขาว่าอีฟเปล่ารู้จักเขาว่าอีฟไหม
ไป ใช่
เขาอีฟอยู่
เข้าใจเรื่องละไม่แล้วอย่างนี้ป๊าป๊าแกมีผู้ชายแนะนำให้ฉันไหม
ลองถามพี่พีพี
เยอะแยะ
มีโอ้โหในแก๊งเขามีคนนึงคนน่ารักเลยแต่ว่า โอ๊ยฉันเสียให้แกไม่ได้ว่ะขอโทษด้วยนะ
ไอ้อีกแล้ว
ใครอ่ะ
พี่ชิ
พี่บ๊อบ
โอ้
มีใคร
พี่ชี
พี่ชิน่ารัก
มีใครแนะนำให้แฟนไหม
พี่ชิน่ารัก
พี่บ๊อบมีใครแนะนำให้แฟนไหม
ชิบะชิบะ
ไม่ได้ป้าไม่ได้ ชิบะของเจกับพี
เขา เขาเจ้าชู้หรือเปล่า
ไม่
ไม่ชิบะแบบน่ารัก
ไม่เจ้าชู้เลย
พี่ชิดูแลเจกับพี่
ใช่ดูแลเหมือนลูกเลย
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดเขาดูแลแกเหมือนลูกได้เขาก็ดูแลฉันเหมือนเมียได้
ใช่
ไม่ฉันไม่ได้อยากได้แกเป็นพ่อ
<laughs> เป็นแม่ดิจะไม่พ่อเพื่อนคนเดียว
เป็นพ่อเอ้ยเป็นแม่เป็นแม่ ไม่ได้แกต้องตัดชื่อนี้ออกไปเฮ้ยแต่ว่ามันมีหลายคนเลยชื่อมะขินมะวิน
เออ
เต็มเลยแก๊งป้า
ใช่ใช่
งานดี
รู้จักขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
จากตีป้า
หนูรู้จักมาเคยมาวินมาตั้งแต่ก่อนรู้จักป๊าป๊าอีก
ป้ารู้เปล่ามีคนเคยพูดกับหนูว่าพวกหนูเป็นลูกมังกรไม่ได้หรอกหนูมันก็แค่ลูกกิ้งกือ หนูอยากจะบอกพวกมันไว้เหมือนกันนะว่าต่อให้วันนี้หนูจะเป็นลูกกิ้งกือแต่วันหนึ่งอ่ะ มันเจอหนูแน่หนูจะเป็นกิ้งกือที่ตัวใหญ่กว่าเดิมหนูจะเป็นกิ้งกือที่โตแล้วหนูจะไม่ใช่ลูกกิ้งกืออีกต่อไป
ใช่ป๊าป๊าไม่ต้องห่วง
ใช่
ใครๆก็ต้องกลัวกิ้งกือแบบเรา
ใช่
ขนาดหนูยังกลัวเลยกิ้งมังกรกับกิ้งกืออะไรมันสู้กันได้อะกิ้งกือมันมีตั้งกี่ขามังกรมีแค่สี่ขาเอง
เอาบัตรแกงให้ได้ก่อนนะ
เลย
เหนื่อยจัง
อะไรนะ
เขาเพิ่งกลับมาเองป้าเขาเพิ่งจะกลับมาเอง
อาบัตคืออะไร
ใคร
เมื่อกี้ป๊าพูดอะไรนะ
เอาบ้านแก๊งให้ได้ก่อนนะ
เอาบ้านแก๊ง
แล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนกฎใหม่แล้วนะคือเขาต้องขึ้นแก๊งก่อนแล้วก็ค่อยซื้อบ้าน2 เดือน
ก็ขึ้นสิ
ก็เนี่ย
ฮ่าฮ่าน้องพีกำลัง
เราอยู่มาตั้ง 4-5 เดือนแล้วยังไม่ขึ้นแก๊งสักทีเนี่ย
ก็หนูก็รอพวกเขานั่นแหละป้าเขาก็ไปหาลุงไงเขาอยู่กับลุงตั้งนาน
ก็ขึ้นไปเลย
ยายแฟน
ก็ขึ้นไปเลยไม่ต้องสนใจเราก็ขึ้นไปเลยขึ้นของเราแล้วเวลาคนใหม่แค่นั้นแหละจบ
ถ้าฉันขึ้นแก๊งเธอมาอยู่กับฉันไหม
เขากลับมาแล้ว
ฉันจะต้องอยู่แก๊งกับแกเหรอ
แกมาอยู่กับฉันไหม
แกเข้าแก๊งฉันบ้าง
แล้วคนทั้งประเทศเขาจะไม่เกลียดเรา
ก็ต้องคิดได้บ้างว่า
เกลียดเราสิเกลียดเราเลย
เราก็ต้องยืนด้วยตัวเองบ้างไม่ใช่รอแต่เขาเราไม่ได้เดินหน้าที่หรอก
เนี่ยหนูก็ยืนอยู่เนี่ยป้าเป็นไงร้านหนูใหญ่โตแล้วนะกิจการแล้วเนี่ย
จริง
ทุกวันนี้หนูก็หาตังค์อยู่
จริงค่ะ
หนูอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร
แกเถียงพ่อแกเถียงคำไม่ตกฟากเลยนะ
ไม่ได้เถียงอันนี้เขาเรียกว่าสนับสนุนความคิดเห็น
ไม่เรากำลังใช้พลังแห่งการตีพ่อตีแม่อยู่
ตายไปเป็นเปรตนะอีเปรต
ฉันว่าแล้วทำไมมือแกมันใหญ่ผิดปกติ
แน่นอนค่ะ หนูฉันก็ใจด้วย ถ้าแกจะไปแล้วก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกพักหนึ่งฉันก็ไปแล้วแฟน
ไม่เป็นไรหรอกฉันอยู่ได้
เออเดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวฉันไปเจอกัน
ฉันมีกันอยู่แค่เนี้ยแหละฉันอยู่ได้ไม่เป็นไรหรอกอยากไปก็ไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะ
ร้านตั้งใหญ่เอาอย่างนี้นะก็ช่วยกันเก็บนะสองพี่น้องก็ช่วยกันเก็บไปให้มันสะอาดด้วยนะเดี๋ยวเขาจะด่าเอา
ได้ไป
เจอกันเจอกันโอเค
บาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ลิ ซี่
บายดูแลตัวเองดีๆนะ
ก็คือใครอ่ะ
เอาคือเพื่อนที่หนูไปเก็บมา
ใช่หนูไปเก็บเพื่อนคนนี้มา
อันยังนานยัง
เมื่อวาน
ใช่หรอเจอที่ไหนอ่ะ
ในคอนโด
ที่คอนโดพี่เกี้ยว
เจเจไปคอนโดพี่เยี่ยวมาค่ะ
ไม่ไอพีก็ไปไปกันมาสองคน
นิสัยเขาดูน่ารักดีนะ
ใช่เขาน่ารักเขาเป็นชมรมจอกจอกด้วยหนูชอบ
ใช่
เขาเป็นดาวจ๊อก
ทุกอย่าง
ดาวจ๊อกคืออะไรดาวจ๊อก
ไม่บอกป้าหรอก อย่ารู้นะ
ป้าอย่ารู้เลยมันไม่ดี
คืออะไรวะ
ป้ารู้แค่นั้นพอแล้วป้าอย่ารู้เลยว่าจอกจอกคืออะไร มันไม่ใช่ที่สำหรับป้ามันคือที่สำหรับพวกหนู
โอ้เจเจพีพีโกนกระตุกมากเลยอ่ะพีพีไปลงก่อนดีกว่า
ใช่แล้วก็ลงตรงนี้เลย
แต่พีพีรักป้านะ
สวัสดีครับป้า
อะไรใครป้ามึง
ใครอะป้า
ไอ้อะ
รู้เธอไหม
เขาจะมาขอลูกสาวป้าแน่เลยอ๋อลูกสาวสวย
โอ๊ยวันนี้มีคนบอกชอบกี่คนแล้วเนี่ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ยโอ๊ยอยากขี้เหร่วะ
แต่หนูรอวันที่โบท็อกป้าหมดนะ
ทำไมอ่ะไม่ชอบหน้านี้เหรอ
ไม่ชอบอะมัน
มันไม่เหมือนเดิมป๊าป๊า
จะหล่อ
ติ๋มอะ
ป๊าแบบเดิมคือป๊าแบบเท่อะ
เท่าไหร่
ป๊าแบบใหม่คือป๊าแปลก
ป้าติ๋ม
ไอ้พวกมึงไอ้คันหลังลงมาดิเหรอ
ๆอุ้ย
ไอ้รู้ไหมอันนี้ใคร
เขาฟัก
หัวรถอ่ะหัวรถนี่คือใคร
พี่ชีเหรอ
ไม่หัวโล้นอ่ะหัวโล้นอ่ะคือใคร
พี่ชิ
skinhead อ่ะ skinhead อ่ะใคร
พี่ชิ
ไม่ใช่
ข้าวหลาม
ไม่ใช่
หนูต้องฟังเสียงอ่ะ
อ่ะพูด
ฮัลโหลครับ
ใครอ่ะ
ไอพี่ใครวะใครอะพี่
เอาอีกรอบอีกหนึ่งครั้ง
สวัสดีครับ
พี่มาวิน มาแวงมาแขวะมาขิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันที่ทักเราบ่อยๆเมื่อก่อนหรือเปล่า
ไม่ครับไม่
อ๋อไม่ใช่นะ
เคยให้ตังค์หนูไหม
ไม่เคยครับ
เคยเจอแล้วเปล่า
เคยเจอหนูเปล่า
เคยเจอแต่ไม่เคยทักไม่เคยคุยกันเลยครับ
อันพี่จะรู้ได้ไงป๊าป๊า
ผมก็ไม่รู้จักอะป๊า
ชื่อฉลอง
สวัสดีครับลุงหลอง
ไม่รู้จักครับ
ลุงหลอน
ลุงหลอง
อันเนี้ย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 
ไหนพูดสิ
ผมสีฟ้า
สวัสดีครับ
ว้าว
พี่
ใครอ่ะ
ว้าว
ใครอ่ะ
พี่มากิน
แมวเซา
มาวิน
แมวเซาชัวร์เชื่อพี่ดิ
อืม
แมวเซาอ่ะหลานยายต้อยอ่ะหลานยายต้อยไง
อ๋อพี่เซา
ใช่พี่เซา
เอ๊ะเนี่ยบอกว่ารู้จักชี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยชี้
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่
เนี่ยชี้
ไม่ใช่
ถามเขาชื่ออะไรอะไร
ชื่ออะไร
ชี้ครับ
ไม่ใช่อะพี่ชีไม่ใช่เสียงนี้
ไม่ใช่พี่จีเสียง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
นี่ชี้เนี่ยชี้
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูจำเสียงพี่ชีได้
ก็เนี่ยชี้
ไม่ใช่
โชว์บัตรดิโชว์บัตรดิ
ไหนไหนเอาโชว์บัตรมา
โชว์ไป
ชี้จริง ๆ ด้วย
เออเห็นไหมชี้ไหม
ใช่เหรอ
คราโม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ชีบ่าไม่ใช่พี่ชีบ่าใช่ไหม
คราโม
เออไม่ใช่ แค่ชี้แต่ไม่ใช่ชีบ่า
ชี้ไงก็ชี้ไง
ไม่ใช่ชีบ่า
บอกว่าชี้ไง
โอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าพี่ชีโตแล้ว เสียงแก่เชียว
โอ้โหโอ้โหชี้เขาว่ามึงอะ
โห
ดูแลพ่อหนูดีๆนะ
เน็ตแรงโพด
นี่อันนี้หนูรู้เยติ
เยติ
เยติ ส่วนอันนี้
อ่ะเนี่ยชี้
ไม่ใช่อ่ะ
หนูขอฟังเสียงได้ไหมหนูฟังเสียงได้ไหม
ครับ
ไม่ใช่อ่ะป๊า
ไม่ใช่ อะไม่ใช่อ่ะ
มา
นี่แมวเซาหลานยายต้อย
แล้วคนเนี้ย
เยติไง
แกตีหลานลุงรวย
อืมคิดถึงป๊าป๊านะ
อะไร
ไอพี่มันบอกว่ามันอยากพูดก่อนที่มันจะไม่อยู่เมือง
อะไรจะไปไหนเนี่ยจะไปไหนเนี่ยเอาจริง
ตอนไหน
ไอป้าต้องมาเพิ่ม passion ให้มัน
อันนี้คือจะไปไหนนะเอาจริง
อันนี้หนูพูดตรงๆเลยนะ
อ่ะฮะ
พวกหนูโดนด่าเยอะหนูก็เลยเบื่อ
อะไรนะ
หนูโดนด่ากันเยอะมากเลยหนูก็เลยเบื่อ
หนูหมด passion แล้ว
เยอะเลย
ใครด่าไม่ใครด่า
แต่ป้าไม่ต้องห่วงหรอกหนูพยายามเพิ่ม passion ให้ตัวเองอยู่ คนนอกโลก
หนูก็พยายามอยู่
หนูกำลังเพิ่ม passion ให้ตัวเองอยู่ป้าไม่ต้องห่วงหนูยังไม่ไปไหนหรอก หนูจะมีบ้านแล้วรอวันที่ป้ามารับพวกหนู แต่ป้าสัญญากับหนูอย่างหนึ่งนะ ถ้าพวกหนูมีบ้านแล้วป้าต้องเข้ามาในบ้านหนูแล้วก็เต้นให้หนูด้วย
เต้นเหรอ
ใช่ต้องเต้น
ได้เอาดิ
บ้าน
นั่นอ่ะ
แต่หนูบอกพี่ๆเขาบอกว่าไม่ให้ไปไหน
ไม่โอซีไอซีดิไอซีนะไอซีนะ
แล้ว พอซีไม่ได้หรอกแค่ลมพัดก็จะปลิวแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
ป้าหนูไม่ได้พูดอะไรไอพีพูด
ฮะน้องพูดอะไรล่ะ
แต่ผมก็สูงนะครับ
ว้าผมก็สูงนะครับ
ว้า ไอพีก็สูงไอพีพูดไปดิไอพีก็สูงพูดไปพี
พี่ก็สูงเหมือนกันนะ
อืม
ใช่ผมสูงนะครับ แล้วกินยังไงก็ไม่อ้วนด้วย
หมิ่นแล้วหนึ่งหมิ่นแล้วหนึ่ง
ป้าหนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ว่าไง
หนูว่าไม่อยู่ในประเทศมาประมาณ4 วันปะไอพี4-5 วัน เกือบ6 วันอะเพราะหนูขอซิป